อีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่บ่ายโมงตรงประเด็นได้นำเสนอเรื่องราวของพระอุโบสถที่วัดช่องนนทรีเขตยานนาวาค่ะซึ่งก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาในสมัยอยุธยาตอนปลายที่ยังคงเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะแถมยังอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมด้วยค่ะทางวัดเองรวมถึงชุมชนพยายามที่จะหาความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเร่งบูรณะพื้นที่ด้วยนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมกรมศิลปากรได้อนุมัติงบประมาณฉุกเฉินเพื่อเริ่มต้นการบูรณะกันแล้วนี่อาจจะเป็นเหมือนการที่ช่วยต่อลมหายใจของกรมศิลปของศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะให้คงอยู่ในพื้นที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครได้ต่อไปติดตามจากคุณวชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัยค่ะ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติและทศชาติชาดกที่ปรากฏอยู่บนผนังพระอุโบสถวัดช่องนนทรีเขตยานาวากรุงเทพมหานครแม้บางส่วนจะเลือนหายไปจากความชื้น แต่ที่ยังหลงเหลืออยู่คือความงดงามตามต้นตำรับกรุงศรีอยุธยาดั้งเดิมทั้งลายเส้นที่เป็นธรรมชาติและการใช้สีเพียงไม่กี่สีที่โดดเด่นที่สุดคือสีแดงชาติแบบโบราณพระอุโบสถวัดช่องนนทรีมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายการสร้างวัดในพื้นที่บริเวณนี้ก็สะท้อนว่าที่นี่เคยเป็นชุมชนเก่าแก่โบราณซึ่งด้านหน้าก็ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นเส้นทางการค้าสำคัญในอดีตสถาปัตยกรรมของพระอุโบสถหลังนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดในประเทศนะครับที่จะสะท้อนถึงฝีมือของคนกรุงเก่าได้อย่างดีที่สุดซึ่งแม้ว่าเราจะเสียกรุงศรีอยุธยาไปแล้วถึง สองร้อยห้าสิบห้า ปีแต่นี่อาจเป็นลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ที่พอจะได้สัมผัสและจินตนาการถึงอดีตได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ จิตรา กาญจนคูหะผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานกองโบราณคดีกรมศิลปากรเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายเก็บข้อมูลรายละเอียดเพื่อวางแผนการบูรณะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จิตราเดินทางมายังวัดช่องนนทรีแต่ย้อนไปในวัย สิบแปด ปีภาพจิตรกรรมและสถาปัตยกรรมของพระอุโบสถหลังนี้คือต้นแบบที่เธอใช้เป็นครูในการศึกษาศิลปกรรมไทยวันนี้เธอกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อทำภารกิจสำคัญในการต่อลมหายใจศิลปะกรุงศรีอยุธยาให้คงอยู่ต่อไปในเมืองนี้
ในการเปรียบเทียบระหว่าง ศิลปินของอยุธยากับสมัยนี้การใช้สีถูกไหม เอ่อมันก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่มีพื้นฐานของอดีต อนาคต เราก็จะไม่รู้ว่าอดีตเป็นยังไง แต่ถ้าเรามีพื้นฐานของอดีตแล้วเราจะปรับปรุงอดีตเป็นยังไง มันก็คือมันจะมีมูลของอดีต ซ่อนความงามในอดีตไปในอนาคตเรื่อยๆ
จากการสำรวจพบว่าภายนอกเสาดอกบัวของพระอุโบสถที่มีอายุหลายร้อยปีคือสิ่งที่ต้องซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะทรุดลงมา ปูนหมักและปูนซีเมนต์ขาวถูกนำมาใช้ในการบูรณะตามหลักการที่ถูกต้องของกรมศิลปากร ขณะที่ฐานชุกชีขององค์พระประธาน ซึ่งเป็นปูนสดได้รับความชื้น ประกอบกับอากาศร้อนเย็นสลับกัน ทำให้หลุดร่อน จึงอาจต้องค้ำยันเพื่อไม่ให้องค์พระล่วงลงมา
คือพี่มาครั้งเนี้ยหลังจากที่ของงบฉุกเฉินในรอบแรก พี่จะมาขอรอบสอง มันเป็นงาน งานศิลปกรรมไปซะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวความชื้น ที่เราจะต้อง จะต้องทำเพื่อที่ไม่ให้ขึ้นไปงานศิลปกรรมในส่วนของผนัง อืม เสียหายเพิ่ม จะได้มาซ่อมเพิ่ม
ทั้งวัดชุมชนและกรมศิลปากรเห็นร่วมกันว่าพระอุโบสถหลังนี้จำเป็นต้องได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ แต่กระบวนการในการเบิกจ่ายงบประมาณจำเป็นต้องทำแผนเสนอล่วงหน้า ซึ่งขณะนี้ถูกบรรจุในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการบูรณะในเวลานี้เป็นการอนุมัติงบประมาณฉุกเฉินเพื่อบูรณะขั้นต้นป้องกันความเสียหายร้ายแรง วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน